การตรวจสอบข่าวปลอมสัปดาห์นี้ค่ะ ThaiPBS Verify ตรวจสอบกรณีที่สื่อกัมพูชาไปโพสต์คลิปนะคะ โดยอ้างว่าไทยลักลอบวางทุ่นระเบิดอย่างลับๆ ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วพบว่าคลิปดังกล่าวเป็นเพียงคลิปที่สร้างขึ้นมาจาก AI เพื่อสร้างข่าวปลอมค่ะ
Used landmines and secretly planted PMN2 mines.
คลิปชายแต่งกายคล้ายทหารกำลังวางทุ่นระเบิด ถูกสื่อของกัมพูชาโพสต์อ้างว่าประเทศไทยแอบวางทุ่นระเบิด PMN2 อย่างลับๆ จนทำให้มียอดวิวไปถึง 880,000 ครั้ง ThaiPBS Verify นำคลิปดังกล่าวมาตรวจสอบผ่านเครื่องมือตรวจสอบ AI พบว่า 99.9% เป็นเสียงสังเคราะห์จาก AI การยืนยันของกองทัพบกยิ่งชี้ชัดว่าคลิปต้นฉบับคือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกองทัพเรือที่ภูมะเขือ ไม่ใช่การวางระเบิด ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญพบจุดสังเกตที่บ่งชี้ว่าคลิปดังกล่าวถูกตัดต่อจากคลิปจริง ร่วมกับภาพที่สร้างโดย AI จากข้อมูลทั้งหมดจึงยืนยันได้ว่าคลิปดังกล่าวไม่ใช่การวางระเบิดอย่างที่กล่าวอ้าง ร่วมตรวจสอบข่าวปลอมคัดกรองข่าวจริงไปพร้อมกันกับ ThaiPBS Verify